สองรอบหายตัวเลย แต่ผมสังเกตว่าไหลด้านนอกจะไหลแบบว่าดีกว่านะ เลมอนมา คูณสี่โบ๊ะสวย คืนทุน กำไรร้อยหนึ่ง สวย เว้ย เอาดี คูณเจ็ดครับผมเน้นๆเว้ย คูณแปดด้วย เอาดี โอ้โห กำไรยังไม่มากเท่าไหร่นะครับผมมาดูเดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงละกันนะครับผม เบสสามสิบไปเลยละกัน สามสิบกูต้องมา มาแล้วยังไง ขอเน้นๆหน่อยละกันนะครับผม เพชรมาโว้ ได้อยู่พันแปดสวย เริ่มมาก็ดูเบสสามสิบ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Lucky Piggy นั่นเองนะครับหมูนำโชคนะครับผมก็มาดูนะครับทุนสามร้อยรอหรือเปล่านะครับผมเบสสิบบาทเลยแล้วกันนะคนดูจะได้แบบว่าตื่นเต้นหน่อยนะครับผมวัดใจอะไรอย่างนี้นะครับผมจะรอดหรือจะร่วงแค่นั้นนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมมากำไรห้าสิบครับผมคูณห้าแล้วนะสิบห้าบาทครับผมมาแล้วครับผมมาดูมาแล้วครับผมมาดู โชว์โหดโชว์ตึงไปนะเพื่อนมาแล้วครับผมมาดู แล้วยังไงเนี่ยครับผมท่านผู้ชมสี่ร้อยแปดสิบครับผมอือหือเลขยังสวยนะครับต้องแปดเลยนะครับผมแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเลยครับผมตอนนี้โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมมาดูนะฮะก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมห้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะคนดู scatter ยังไงนะครับสามตัวสามตัวสามตัวคนดูสามตัวโอ้โหขาดหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชมแต่ว่ายังได้ลุ้นอยู่ดูสองช่องเฟี้ยวได้มายังไงวายมาแทนสภาพนะครับผมแต่ว่ายังได้ลุ้นอยู่ โอเคนะครับผมรู้เรื่องนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมดู เรื่อยๆนะครับเบ็ดสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับผม ซื้อเบ็ดสามสิบเท่าไหร่วะเนี่ยสองพันไม่ถึง ถ้าเบ็ดสิบบาทอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบมาหนึ่งไม้แล้วกัน ขออนุญาตเลยนะครับผมขออนุญาตเชิดชายในการซื้อ โชว์โหดโชว์ตึงกันไปแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา เรียบร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยสี่บาทนะครับผม ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โหให้ตายเถอะคนดู ซ้ำอีกไหมมาจัดหน่อยแล้วกัน รอบนี้ต้องมาแล้วแหละนะครับผมดูซื้อไปตั้งเจ็ดร้อย รอบนี้ถ้าไม่ได้คือแบบเหลือเจ็ดสิบสามบาทสุดท้ายจริงๆนะ คือแบบหมดเลยอะกำไรที่แบบว่าเราได้มา หมดเลยนะคนดู ถ้าไม่เข้านี่คือหมด หมดสภาพอะครับผม <laughs> มาสองหมุนสุดท้ายอย่าบอกว่าจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหให้ตายเถอะซาร่านะครับผมดู โอ้โห เชื่อเขาเลยคนดู หมดสิทธิ์ครับผม ซื้อฟรีเกมไปสองรอบหายตัวเลย แต่ผมสังเกตว่าไหลด้านนอกจะไหลแบบว่า ดีกว่านะเลมอนมา คูณสี่ โบ๊ะสวยคืนทุน กำไรร้อยหนึ่งสวยเว้ยเอาดี คูณเจ็ดครับผมเน้นๆเว้ย คูณแปดด้วย เอาดี โอ้โหกำไรยังไม่มากเท่าไหร่นะครับผมมาดูเดี๋ยวต่ออีกสักนิดนึงละกันนะครับผม bet สามสิบไปเลยละกัน สามสิบกูต้องมา มาแล้วยังไง ขอเน้นๆหน่อยละกันนะครับผม เพชรมาโว้ ได้อยู่พันแปดสวย เริ่มมาก็ดู bet สามสิบ โอเคนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม โอ้โหถ้าเลมอนมานี่ผมบอกเลยเข้าเต็มๆก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับ Lucky Piggy นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าไป พลาดตรงที่เราซื้อฟรีเกมแล้วมันเสียไปสองรอบนะครับผมก็ ดีที่แบบว่าไหลนอกยังแบบว่าทำกำไรได้คืนนะครับผมก็ โอเคแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.